อยู่นะผมไม่ได้เช่นเคยแล้วก็ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในคิวพัตตานั่นเองนะคุณผู้ชม ป้ามแรง ก็หมุนๆอยู่ ไม่มีอะไรทำไปเสียมัน เข้า free spin เองนะผมไม่ได้กดซื้อนะกดซื้อแค่สามร้อยเดี๋ยว พอได้เดี๋ยววันนี้ไปซื้อกันเลยแล้วกัน หมายแรกสามพันเจ็ดจับปะ จับไป หมายแรก เดี๋ยวผมต้องหมุนนะผมบอกเลยผมต้องหมุนจริงๆนะคุณผู้ชม จับไปดิขออย่าตกดำเพื่อนอย่าอย่า ยังนั่นแหละสอง <laughs> ตกดำยาก เอ้า เชี่ย ฉุนละ ฉุนละ ขอไม้ละสองพันกัน พอดีว่างบมาแค่ ยี่สิบเค ด้วยไงคุณผู้ชม ไม่ไหวกลัวจะไม่ไหว ว้าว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  ฉุนแล้วว่ะ สักทีได้เพื่อน เหลือ สิบสามเค ด้วยคุณผู้ชม งานหยาบของเราเลยเนี่ย ประเด็นคือมันเหลือ สิบสามเค เองไง แล้วก็คือมันไม่มาล่ะ เฮ้ย อืม ไม่ตกน้ำเว้ย อืม โอเคเจริญครับกิโอพัตตา แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นวะ กูท้อว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม มาละ กูมาละเพื่อน บ้องหูสักทีดิเฮ้ย เอาดีๆดิเฮ้ยเพื่อน โอ้ เกินไปหรือเปล่าวะเกินไป แม่งเกินเกินจริงเพื่อน รอดหนึ่ง หนึ่งสองสาม รอดสอง หนึ่งสองสามไป แดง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 เติบเติบรอดแล้วไอ้เชี่ยได้เล่นสักที มา ยี่สิบเค เหลือ เก้าเค แล้วถ้าแม่งไม่ไหลนะเพื่อนนะเออมาเลยเปิดมาว่าวไปแล้วหนึ่ง ว่าวไปแล้วสอง scatter มาทำต้นตีนเลยล่ะ อ้าวว่าวไปแล้วสาม มึงไม่ต้องมาเพื่อน scatter บอกไม่ต้องมาเฮ้ย โอ้พอได้เล่นแล้วเป็นแบบนี้ไง ไหลไปเพื่อนไหลไปอ่ะ เออ scatter มาขัด มาขัดเพื่ออะไรวะ เสียไปเป็นหมื่น โคตรร้อนเลยคุณผู้ชมเออไอตัวฟ้าเออ เก้าร้อย แล้วคูณมันไม่เยอะด้วยไง ก็ได้แค่นี้อิ่มอกอิ่มใจเลยไหมล่ะมึง เป็นไงอะมึง มันไม่ไหลไงประเด็นคือมันไม่ไหลไงเพื่อน ตัวเอ สวยไหลไปก่อนสอง นี่มันเพิ่งคูณยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า เออสามสามแล้วเว้ยมาเด้ มาเด้คูณสามเจ็ดละอ้ามาเด้ เออเออแล้วแม่งมาไหลช่วงท้ายด้วยคุณผู้ชม โคตรเบอร์ <laughs> เอาไปดอกสุดท้ายก็ว่าวโอ้ตามเคย กำไรยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นกำไรเลยคุณผู้ชม นะ รอดหนึ่ง รอดสอง ไม่ที่สามมันจะไม่รอดได้ไงวะ เฮ้ยแม่งก็ต้องลองเสี่ยงอ่ะ เออให้แม่งรอดอย่างนี้ดิ รอดแบบนี้ง่ายๆคุยกันรู้เรื่องหน่อย เออตัวแพงๆมาด้วยเออไหลไปดิ ไหลไปดิ เออไหลไปดิ เออไหลแม่งดิ เออแม่งไหลวะคุณผู้ชม ไม่นี้กำไรผมบอกเลย แตกดอกแรกนะเปล่า เออ หนึ่งหมื่นแว่เป็นไง เป็นไงตัวแพงด้วยคุณผู้ชมคืนทุนละ คืนทุนเรามาละ อืม scatter แม่งมาเพิ่มเปล่าเลยไปแล้วครับ มาทำส้นตีนเลยคุณผู้ชม อืมว้าว big win ตอนนี้เราน่าจะกำไรอยู่ ผมมีถ้าจำไม่ผิดมา ยี่สิบเอ็ด เค ถ้ามันลงด้วยไหลแล้วแม่งก็จะไหลเรื่อยๆนะคุณผู้ชมดูดิ มาถ้ามันลงด้วยคำว่าไหลแล้ว นะ super win เมกดอก สวยไหลไปดิ ไหลไปดิ ไหลต่อเออคูณหกสิบเอ็ดด้วย มาแตะคูณร้อยให้พี่เห็นดิน้อง หกเก้าละ เชิงสวยเจ็ดสามมาสิ มึงมาสิเจ็ดเจ็ด แปดเอ็ด ต่อไหม เฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะคุณผู้ชมคูณร้อยเลยปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คูณร้อยแล้วเพื่อนคูณร้อยต้องมา คูณร้อยหนึ่ง เฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะคุณผู้ชม เชี่ย แม่งคูณร้อยเฮ้ย ตัวสวยๆมาหน่อยดิ ขอให้ตัวแพง แต่ถ้าไม่จ่ายนะมึงคูณร้อยหน่อยสัส โอเคครับคูณร้อยไม่จ่ายกู สองหมื่นเก้าไอ้เหี้ย มันควรที่จะได้เยอะกว่านี้เพื่อนจริง ขอไม้เจ็ดพันห้าไปไหม ถ้าไม่ได้พอเอากำไรหมื่นเดียว จริงนะคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ก็พอกำไรหมื่นเดียว ไปแรกรอด หนึ่งสองสามเริ่ม ผมว่าแม่งมีอะไรผิดพลาดว่ะ ผมว่ามันแม่งมีอะไรผิดพลาดว่ะ อันนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆนะคุณผู้ชม กำไรเท่าไหร่เท่านั้นกำไร แปดเค ก็เอาอะจังหวะเนี้ย เค โอ เป็นอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชม เอาผมหลับตาเดี๋ยว หนึ่งสองสามไป ผมเลิกจริงแล้วคุณผู้ชม แม่งเป็นชี่อะไรแม่งยากเย็นเหลือเกิน นะ เป็นห่าอะไรออกมาไม่รู้นะ ผมไม่เลิกละ ไม้สุดท้ายวะเป็นไงเป็นงั้นวะ ขาดทุนกำไรช่าง เอาเลย ช่วงร้านนี้สนใครไม่ได้จริงๆ เออรอดสักทีแล้วว่าไม่เจ็ดพันห้าเนี่ยยึดเป็ด ฮ่าคุณผู้ชมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เอาวะคุณโทษหน่อยวะ ตัวเจตัวเจ โอ้ scatter เข้าสอง มาทำไมเพื่อน มาก็ไม่เข้า มาเพื่ออะไรมาเพื่อขัดอ่ะมันต้องมันต้องมีอ่ะ มันแทบจะมาขัดแทบทุกรอบนะคุณผู้ชม เนี่ยเป็นไงมันมาเพื่อขัดเราโดยเฉพาะเลยมันไม่ได้มาให้หรอกเห็นปะ มันมาขัดเว้ย ถ้าไม่ง่ายไม่ง่ายนานแล้วคุณผู้ชม ต้องเจอมันแน่ๆแทบทุกรอบเลย แล้วหมุนตันกูไม่ได้กำไรอีกนะมึง ไม่ต้องโทษใครโทษ scatter ตัวเดียวนะ นะจริง ไม่ต้องโทษใครแล้วโทษ scatter ตัวเดียวเลย ไม่ไม่มาขัดหลายๆตาเรามีโอกาสแน่นอน เนี่ยโอกาสไหลๆแบบนี้เราเยอะ ผมมั่นใจว่าโอกาสไหลๆแบบนี้เราเยอะแล้วตัว J ไปสิบเจ็ดตัวสิบเก้าตัวแล้วไงมึง เอาแล้วไงมึงโอ้โหเราเป็นน็อก แปดพันห้าร้อยห้าสิบ กลับมาสามหมื่นสองที่เราบอกว่าเราจะเลิกตั้งแต่ตอนแรก แต่เราก็ไม่ได้เลิก เห็นไหม มาเพื่อขัดกูจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย ชักร้อนแล้วนะ แม่งไม่ขัดสักตาจะได้ไหมวะ อืม เฮ้ยกำไรเว้ยหมายนี้ เหมือนคืนตั้งแต่ช็อตแรกที่เรา เสียไปเลย มาดิ เห็นไหมแม่งก็ไม่กล้ามา เชื่อแล้วแม่งมาขัดเพื่ออะไรอ่ะ โอ้จะขึ้นแสน ถ้า scatter ไม่มาขัดนะเรามีโอกาสขึ้นแสนนะเห็นไหม แม่งขัดกันตาสุดท้ายอย่างเงี้ย เอาไงดีวะคุณผู้ชม ห้าสิบเค วะ มา อันสุดท้ายจริงๆแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปจะยาวไปอีกนะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีสี่ครึ่ง คือตาผมเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน มันก็ไม่ไหวเหมือนกันเย็ดโคกเย็ดโคกนรกเอ้ยไอ้สารเลยยำแม่ง พอแล้วกันนะคุณผู้ชมก็แม่งมันไม่ไหวจริงๆนะกับคลีโอพัตราแม่งส้นตีนมากคุณผู้ชมผมบอกเลยมั้ง แล้วคำจะบรรยายเลยอีกอย่างเนี่ย วาย ดีนะโอ้โห เอาตะกะไหนมาคิดว่าเพื่อนแม่งพอเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากกดตามช่องใหม่ด้วยนะช่องนี้ว่าบาบาคอมบิน วี X สอง นั่นแหละประมาณนั้นติดตามกันด้วยแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคุณผู้ชม ไปอีกทีดี ไปจริงละ